เขาบอกว่าตั้งศาลพระภูมิด้วยเชื่อว่าให้พญานาคมาอยู่
อือฮึ
แล้วก็บูชาด้วยผลไม้เป็นประจำทุกวันพฤหัส
อือ
ถูกต้องไหมครับ
พระเจ้าไม่เคยบอกว่าพญานาคจะมาอยู่ที่ศาลโยมนะ พญานาคก็มีที่อยู่ของเขาเดรัจฉานมีที่อยู่ของเดรัจฉานนาคเป็นเดรัจฉาน นะ โยมก็ต้องทราบด้วยว่านาคเป็นเดรัจฉานครุฑเป็นเดรัจฉานนะ เดรัจฉานมีกำเนิดสี่ นะ เกิดจากไข่เกิดจากครรภ์เกิดในของเปลือกตมแล้วก็เป็นโอปปาติกะกำเนิด เพราะนั้น แต่ละภพภูมิเขาก็มีที่อยู่ของตัวเอง นอกจากนั้นเทวดาก็จะไม่มาอยู่ใน ศาลอะไรของโยมแน่นอน เพราะเทวดานั้นได้สุขทิพย์อายุทิพย์วรรณทิพย์สามอย่างที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ ศาลพระภูมิโยมติดแอร์ไหมล่ะ ร้อนจะตายเทวดาที่ไหนจะมาอยู่ใช่ไหม ถ้าโยมไปเกิดเป็นเทวดาแล้วโยมต้องมานั่งเฝ้าอยู่ที่นั่นโยมจะไปเกิดไหม ไม่เกิดโยมจะมาเกิดทำไม โยมมองคติตัวเองฉันไปเป็นเทวดาแล้วฉันมานั่งเฝ้าตรงเนี้ยโยมเอาไหมล่ะ แล้วใครเป็นคนสั่งให้โยมมานั่งเฝ้าตรงนั้น ในกอในขอเหรอแล้วโยมเป็นทาสในกอในขอเหรอไปนั่งเฝ้าอย่างเงี้ยใช่ไหม รอรับการเคารพจากเขาเขาเดินผ่านทีสวัสดีครับ ดีดีดีแล้วนะแค่นี้เหรอหน้าที่โยมอ่ะเป็นเทวดานะ มันกระจอกงอกง่อยไปมั้งเนี่ย ใช่ไหม มันไม่ต้อยต่ำไปเหรอ อย่างนี้จะได้เรียกว่าสุขทิพย์อายุทิพย์วรรณทิพย์ได้ยังไงอ่ะใช่ไหม คือเราไม่คิดนะเราไม่มีสุตตะโยมเราไม่มีคำสอนของพระพุทธเจ้าเรานั่งจินตนาการกันเองไงใช่ไหม แล้วเทวดาจะมาประจำตัวโยมไหม ก็ไม่มีอ่ะ ถ้าโยมคิดว่าโยมทำบุญเพื่อไปเป็นเทวดาแล้วต้องมาประจำตัวใครเนี่ยคนนี้จะไปเข้าห้องน้ำจะไปนอนจะไปธุระเดินช้อปปิ้งอะไรโยมต้องเฝ้าไอ้คนนี้ตลอดเนี่ย ตายไหมล่ะใช่ไหม มันไม่ใช่หน้าที่ของโยมอ่ะ นะ เขาอยู่ในสวนนันทวันแวดล้อมอยู่ในนางอัปสร500นะเขามีความสุขอยู่ดีกว่ามาอยู่ในที่อะไรก็ไม่รู้ และเทวดาเนี่ยจะไม่มาสู่ภพมนุษย์ เทวดาหรือพรหมที่มาสู่ภพมนุษย์คือเทวดาที่อะไรพระเจ้าตรัสไว้ฮะ ที่เป็นทุกข์ เทวดาที่เป็นทุกข์จะมาสู่โลกมนุษย์ดังนั้นเทวดาที่เขาไม่ทุกข์เขาไม่มาเขาจะมาทำไม อยู่ภพชั้นของเขาเขามีความสุขดีแล้ว ใช่ไหม อายุเขาก็อายุยืนกว่าเราต้องเยอะต้องแยะนะ อะไรนะ ลุกขเทวดาลุกขเทวดาเป็นเทวดาชั้นเลว เทวดากามภพเนี่ยนะ นับเนื่องเนี่ยตั้งแต่จาตุมหาราชิกะลุกขเทวดานี่ต่ำกว่าจาตุมหาราชิกะ นะ เพราะนั้นจะมีเทวดาชั้นเลวภุมมะเทวดาลุกขเทวดาพวกนี้นะ พวกนี้คาบเกี่ยวกันนะ นั้นจาตุมหาราชิกานี่ต่ำสุดแล้ว ดาวดึงยามาดุสิตนิมานรดีปรนิมิตวสวัตตีนี่6ชั้นเนี่ยนะ นี่พวกกามภพยังมีเพศสูงกว่านี้เป็นเทวดาไม่มีเพศแล้วเป็นพรหมกายิกาละเพศไม่มีละ นับว่าเป็นสัตว์เท่านั้น นั้นก็มีพรหมกายิกาอาภัสสระสุภกินหาเวหพละแล้วก็สุทธวาสห้าอวิหาตปาสุทัสสาสุทัสสีอกนิฏฐาแล้วก็ขึ้นอรูปละภพอรูปอากาสาขึ้นไปละอย่างเงี้ย หมดแล้วเทวดาแค่นี้ พระเจ้ารู้จักหมดรู้จักเทวดารู้จักเทวดาคนหนึ่งคิดยังรู้เลย มีเทวดาอารูปคิดว่าไม่มีภิกขุขึ้นมาพรหมชั้นนี้ได้พระเจ้าขึ้นไปนั่งบนหัวเทวดาเลยพระมหากัปปินะก็ขึ้นไปโมคคัลลานะก็ขึ้นไป บอกนี่ไง ที่คิดว่าขึ้นมาไม่ได้ก็ขึ้นมาได้เห็นไหม ดังนั้นเทวดามิจฉาทิฏฐิมีและมีปริมาณมากเท่าดินมหาปฐพี พระพุทธเจ้าเรียกเทวดาปุถุชน หรือเรียกว่าอสุตวาปุถุชเนนะปุถุชนผู้มิได้สดับในคำตถาคต แม้คุณจะเป็นเทวดาก็ตามคุณก็ไม่พ้นจากนรกกำเนิดสารเปรตวิสัย หลังจากกายสัพเพทากายแตกทำลายนะ ดังนั้นการไปเป็นเทวดาก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร แค่สุขสบายชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นเอง นะ
ครับ ถ้ามีอาชีพจำหน่าย เหล้าเบียร์ แล้วก็ยังเลิกไม่ได้จะมีวิธีแก้ยังไงครับ
ก็ ทำไปแต่ก็ให้ทำความดีเสริมไปด้วย ก็อย่างที่บอกอ่ะโยมไม่ได้ขายเหล้าเบียร์ตลอดกลางวันกลางคืน24ชั่วโมงใช่ไหม อย่างเงี้ย โยมก็ทำความดีอย่างอื่นไปอนาปา รักษาศีล5ข้ออื่น ขายเหล้าเบียร์จำเป็นต้องฆ่าสัตว์ไหม ไม่จำเป็น ขายเหล้าเบียร์ต้องขโมยไหม ต้องประพฤติผิดในกามไหมต้องพูดโกหกไหมไม่จำเป็น ไม่จำเป็นก็รักษาสิ แล้วมีเวลานั่งสมาธิไหมล่ะ มีก็นั่งสิ ความดีอย่างอื่นมีต้องเยอะที่ให้ทำใช่ไหม และเป็นความดีอันเป็นอริยะ พอโยมทำมากขึ้นมากขึ้นความดีพวกเนี้ย เดี๋ยวใจมันไม่อยาก ขายเองแหละ และเราก็ตั้งจิตอธิษฐานขอให้มีอาชีพอื่นที่มันเป็นสัมมาอาชีวะ ที่มาทดแทนคนคนหนึ่งมันไม่ได้อยู่กับอาชีพนั้นไปตลอดชีวิตหรอก บางคนอาจจะอยู่ตลอดชีวิตบางคนเปลี่ยนเป็น10อาชีพ100อาชีพไม่แน่นอน อนิจจัง นะ เราก็ตั้งเหตุสมปรารถนา เหตุสมปรารถนาพระผู้มีพระภาคบัญญัติไว้5อย่าง 1. ศรัทธา 2. ศีล 3. สุตตะ 4. จาคะ 5 ปัญญา โยมมีศรัทธาในตถาคต มีศีล5มีสุตตะคือฟังคำของตถาคตอ่านคำตถาคตเสพครบคำตถาคต มีจาคะการเสียสละการแบ่งปัน วางจิตถูกต้องคือละความตระหนี่ มีปัญญาคือเห็นการเกิดดับ พอแล้วแค่นี้ เหตุสมปรารถนาจะมาเอง
ครับคำถามนี้คือเขาบอกว่าเขากำลังปฏิบัติเขาเข้าใจว่าน่าจะเป็นการปฏิบัติมรรคแปดตรงตามที่พระพุทธเจ้าสอนแต่ก็ยังมีจิตที่เป็นห่วงคุณแม่คุณตา คำถามก็คือว่าพระพุทธเจ้าให้ปล่อยวาง ใช่ไหมครับ
ปล่อยวาง ความห่วงหมดนะ ในพระสูตรอุบาสกผู้มีปัญญาปลอบโยนอุบาสกผู้มีปัญญาผู้ป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก นะ กำลังจะตายอยู่แล้ว ยังห่วงบุตรอยู่ไหม ยังห่วง ยังห่วงภรรยาอยู่ไหมพ่อแม่พี่น้องยังห่วงอยู่ไหมยังห่วง อุบาสกคนนี้ก็เลยบอกว่าถึงท่านจะห่วงหรือไม่ห่วงก็ตามท่านก็ต้องตายอยู่ดี ละความห่วงใยเสียเถิด นะ ทีนี้เวลาเรายังไม่ตายนี่สอนคนกำลังจะตาย แต่เรายังไม่ตาย เราก็ยังห่วง แล้วเราจะไม่ห่วง จะทำยังไง โยมมีแก้วอยู่ใบ มีจาน ชามอยู่อันหนึ่ง กินอาหารแล้วล้างไหมล่ะ โยมบอกปล่อยวางผมกินแล้วไม่ล้าง แล้วครั้งหน้าจะกินยังไงใช่ไหม เวลาโยมล้างจานล้างแก้วอีกคนมาเห็นโอ้ยึดมั่นถือมั่นนะเนี่ย ล้างทำไมไม่ต้องล้างหรอก นะ ที่เคยมีพระอยู่รูปนะมีโยมก็ขับมารถมารับพระ พระเปิดไปโอ้โหรถสกปรกมากเลยบอกโยมรถฝุ่นเต็มเลย ผมปล่อยวางหมดแล้วครับ ไม่ปัดกวาดเช็ดถูรถเลย ผมปล่อยวางแล้ว อย่างนี้โยมก็ไม่ต้องซักผ้าผมปล่อยวางหมดแล้ว ไม่ต้องอาบน้ำ พระเจ้าก็เคยลอง ไม่อาบน้ำไม่เอามือลูบฝุ่นเป็นปี นะ จนเนื้อตัวท่านเป็นตะปุ่มตะป่ำไปหมด ไม่คิดแม้แต่จะเอามือลูบฝุ่นสักนิดหนึ่งในกายปล่อยเลย ปล่อยทิ้งเลย อัตตกิลมัฏฐานุโยโคผิดอีก ดังนั้นโยมปล่อยวางพ่อแม่ปล่อยวางลูกแต่ก็ต้องดูแลให้ถูกต้องตามหน้าที่ ขณะที่ดูแลไม่ได้ดูแลด้วยความยึดมั่นถือมั่น ว่านี่ลูกเรานี่พ่อเรานี่แม่เรา เราปฏิบัติหน้าที่ตรง นะ ทำตามหน้าที่อย่างถูกต้อง แต่ถ้าโยมบอกอุ้ยโยมรักพ่อเหลือเกินแต่ทิ้งหายไปเลย รักแม่เหลือเกินเจอหน้าแม่ทีไรรักแม่แต่หายไปสงกรานต์มาทีโอ้โห นะ อย่างเงี้ยไม่ไหวเหมือนกันนะ สตุ้งสตังก็ไม่เคยส่งเสียให้พ่อแม่เลยบอกรักแม่เขียนจดหมายรักแม่รักแม่แค่นั้นนะ ไหวไหมไม่ทำหน้าที่อย่างถูกต้องถูกต้องไหม ดังนั้นการทำหน้าที่ถูกต้องดีกว่านั่นแหละเขารักแล้วนะ เนี่ย พระเจ้าจึงให้เราปฏิบัติหน้าที่ต่อกันอย่างถูกต้องตรัสไว้ในทิศหก ใครต้องมีหน้าที่ต่อกันอย่างไรถึงจะสมบูรณ์ไม่ผิด มีบัญญัติไว้หมดแล้วเข้าใจไหม ไปอ่านในหนังสือฆราวาสชั้นเลิศเนี่ยในเนี้ยมี นะ นี่ฆราวาสชั้นเลิศ ทิศหกหน้าที่ที่พึงปฏิบัติบุตรต่อมารดาบิดามารดาบิดาต่อบุตรครูอาจารย์มิตรสหายต่อกันมีหมดนะ ต่อไปเลย
ครับ คำถามนี้เขาบอกว่าตอนเวลาตักบาตรเนี่ยเขาท่องคำนี้ถูกไหมครับ ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ให้ข้าวขาวเหมือนดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ถวายพระสงฆ์จิตจำนงตรงต่อนิพพาน คล่องปากขึ้นใจเลยครับ
ใครแต่งอ่ะ ต้องถามเจ้าตัวจำใครมา ใช่ไหมเจ้าตัวก็ไม่รู้ว่าจำใครมาเนี่ยเขาว่าเชื่อกันจังเลย แต่พระพุทธเจ้าว่าไม่เชื่อใช่ไหม ต้องถามว่าบทเนี้ยอยู่ในพระสูตรไหนเล่มไหนหน้าไหนข้อไหน ถ้ามีทำเลย นะอย่าช้าถ้าไม่มีก็ไม่ต้องสนใจ การให้ทานเนี่ยพระองค์ให้วางความคิดทุกแบบ แบบที่หนึ่งคือหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสม คิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้ แบบที่สองไปคิดว่าให้ทานเป็นการดี แบบที่สามคิดว่าตักบาตรครั้งนี้ทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย ก็ให้วาง หรือคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่าสงสารท่าน นะ หรือว่าเชื่อ พวกฤาษีโยคีที่แนะนำมา เช่นหมอดูบอกโยมมาเนี่ยไปตักบาตรซะนะให้ทานซะนะเดี๋ยวอีก3 เดือนจะป่วยจะเจ็บจะตาย ไปเชื่อเขาเนี่ยไม่ได้ใจไม่ได้มีอยากให้ทานโดยใจของตัวเองเลยนะใช่ไหม หรือว่าทำไปเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ6แบบนี้พระเจ้าให้วางหมด ไม่เอา ต้องให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิต คือการละความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีจาข้านปล่อยแล้วมีฝ่ามืออันชุ่มเป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่ครองเรือน หลักการให้ทานเป็นอย่างนี้ และโยมจะได้เกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง หลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่ในพรหมกายิกาแล้วจักเป็นอนาคามี อริยบุคคลขั้นที่3เกิดอีกหนึ่งคราวแล้วจะปรินิพพานนะ นี่คือการให้ทานที่ปรินิพพานได้ วางจิตถูกต้องปรินิพพานได้เลย วางจิตผิดก็ปรินิพพานไม่ได้ มัวแต่หวังโน่นหวังนี่ก็ไปเป็นแค่จาตุมหาราชิกะ นะ
ครับต่อไปครับ ครับคำถามนี้น่าจะมาจากบุคคลที่เคยได้ยินได้ฟังเรื่องผักคุณสูตรครับ ที่ว่าบุคคลเมื่อได้ฟังคำพุทธเจ้าในระหว่างที่เสียชีวิตเนี่ยเขาจะสามารถบรรลุธรรมได้นะครับนี่คำถามเขาบอกว่า ในเมื่อจิตสุดท้ายก่อนตายเนี่ยผูกกับอะไรก็จะไปได้อัตภาพนั้น แล้วการที่คนที่ตายแล้ว ได้ฟัง พุทธวจนะหรือว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย เหตุใดเขาจึงสามารถที่จะบรรลุอนาคามีได้ เพราะจิตน่าจะไปเกิดแล้วเพราะเขาตายแล้ว แล้วก็สามารถที่จะอินทรีย์ผ่องใสได้
อันนี้ประเด็นตรงนี้ไงโยมคิดเองว่า จิตเขาน่าจะไปเกิดแล้วเพราะ
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ครับ
โยมไม่แยกการตายโยมไม่รู้จักการตายที่ถูกต้องแบบพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเนี่ยรู้จักการตายโดยบอกการตายเนี่ย มีกายแตกทำลายกับชีวิตแตกทำลาย ก็ชีวิตเขายังไม่แตกทำลาย ซึ่งไม่รู้ว่าระยะการที่กายแตกทำลายกับชีวิตแตกทำลาย มันกี่ชั่วโมงเพราะพระองค์ไม่ได้บัญญัติ ดังนั้นเมื่อตายแล้ว คำว่าตายแล้วของโยมคืออะไรคือโยมเห็นแค่ตาเนื้อว่ากายแตกทำลายแค่นั้น โยมไม่อาจเห็นว่าชีวิตแตกทำลายเมื่อใด ระหว่างนั้นเนี่ยก็ยังสามารถที่จะ ฟังต่อได้ นะ เพราะว่า ระบบของ การตายยังไม่สิ้นสุด เพราะพระเจ้าจะใช้คำว่าในช่วงมรณะกาเล ในการแห่งมรณะ นะ เพราะนั้นได้ไม่ได้ไม่รู้ลองดูสิพอลองปุ๊บมันได้ผลอ้าวแสดงว่า ได้ผล เมื่อได้ผล ก็แสดงว่าระยะนั้นยังเหลือชีวิตแตกทำลาย ซึ่งยังไม่จบช่วงมรณะกาเล ในการแห่งมรณะ เห็นไหมเพราะนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับอานิสงส์ ในช่วงมรณะกาเลอย่างที่พระเจ้าทรงตรัสเหมือนกัน แค่นั้นเอง ดังนั้นถ้าโยมเชื่อว่าที่พระเจ้าตรัสเนี่ยไม่มีผิด คือในช่วงมรณะกาเล แล้วคนที่ได้ฟังคำตถาคต จะละ สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้สำหรับผู้ที่ยังละไม่ได้ ก็จะละได้ ก็จะเป็นตามนั้น เพราะว่ายังถือว่าอยู่ในช่วงมรณกาเล ยังไม่ได้หลุด เพราะเวลาโยมมองแค่กายแตกทำลายคือกายสัพเพทาอย่างเดียว โยมไม่ได้ระบุเรื่องของชีวิตแตกทำลาย ซึ่งพระเจ้ามีตรงนี้ด้วย นะ ดังนั้นจิตเขายังไม่ไปไหนเพราะชีวิตยังไม่แตกทำลาย ก็ยังสามารถที่จะรับอานิสงส์ของภาคุณสูตรได้
ครับ สุดท้ายครับ เขาถามว่าภาษาพูดของพระพุทธเจ้า สัตว์โลกทั่วไปเข้าใจได้หมดไหมครับ
สัตว์โลกทั่วไป สัตว์ใช้ได้กับทุกภพนรกสัตว์นรกเข้าใจไม่ได้ เดรัจฉานเข้าใจไม่ได้เปรตวิสัยเข้าใจไม่ได้ มนุษย์เข้าใจได้เทวดาเข้าใจได้ เพราะพระผู้มีพระภาคบอกว่า ธรรมะนี้เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย นะถ้าคุณเป็นมนุษย์คุณมีตาหูจมูกลิ้นกายใจ คุณสามารถเข้าใจธรรมะนี้ได้ พระเจ้าบอกธรรมะนี้ไม่เกินวิสัยของผู้เป็นมนุษย์ ดังนั้นถ้าเราเกิดมาใน ภพมนุษย์เนี่ยเรามีคุณธรรม3อย่างที่เทวดาเขา ไม่มี และเขาอยากได้ คือเป็นผู้มีสติ มีความกล้าหาญ มีการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์อันเยี่ยมยอด นี่คือ ข้อธรรม3อย่างที่ไม่มีในเทวดา แต่มนุษย์มี นะ เพราะนั้น มนุษย์จึงเป็นสุคติของเทวดา เทวดาอยากเกิดเป็นมนุษย์ และเทวดาจะไหว้มนุษย์ ผู้มีศีล นะ อุบาสกผู้เลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรมนักบวชผู้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ พระเสขะพระอเสขะพระพุทธเจ้าเทวดาไหว้ ดังนั้นเทวดา อัญชลี อภิวาทมนุษย์ ที่พระเจ้าทรงบัญญัติตามเกณฑ์นี้ นะ การ เผยแผ่คำพระศาสดาเนี่ย มันมีอานิสงส์ เพราะเรากำลังแสดงสิ่งที่ตถาคตภาสิทธิ์ว่าตถาคตภาสิทธิ์ เรากำลังแสดงสิ่งที่ตถาคตบัญญัติว่าตถาคตบัญญัติ เรากำลังแสดงสิ่งที่ตถาคตประพฤติมาว่าตถาคตประพฤติมานะ ท่านประพฤติอย่างนี้ท่านไม่เคยประพฤติอย่างนี้ นะท่านบัญญัติอย่างนี้ท่านไม่ได้เคยบัญญัติอย่างนี้ ท่านภาสิทธิ์อย่างนี้ท่านไม่ได้เคยภาสิทธิ์อย่างนี้เราทำแบบตรงไปตรงมาอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคบอกว่า จะได้อานิสงส์คือบุคคลนั้นจะตั้งอยู่ในสวรรค์ตลอดหนึ่งกัป และจะไม่พลาดธรรมะอันเกษมจากโยคะ ธรรมะอันเกษมจากโยคะก็คือมรรคผลนิพพาน โยคะแปลว่าเครื่องร้อยลัดเกษมเขมะหรือเกษมเนี่ยคือแปลว่าปราศจาก ธรรมะที่ปราศจากเครื่องร้อยลัด ดังนั้นถ้าเราใช้สถานที่ของเราเนี่ยเป็นสถานที่ในการที่ จะแสดงสิ่งที่ตถาคตบัญญัติว่าบัญญัติไม่ได้บัญญัติว่าไม่ได้บัญญัติภาสิทธิ์ว่าภาสิทธิ์ไม่ได้ภาสิทธิ์ว่าไม่ได้ภาสิทธิ์ ประพฤติมาว่าประพฤติมาไม่ได้ประพฤติมาว่าไม่ได้ประพฤติมาตรงไปตรงมาอย่างเนี้ย ซึ่งอยู่ในพระสูตรวัตถุ10ประการกับวัตถุ18ประการเนี่ยนะ อันเป็นเหตุให้เกิดสังฆสามัคคีสงฆ์จะสามัคคีกัน พระสัทธรรมจะตั้งมั่น นะ แล้วก็เป็นเหตุในการ ที่ทำให้ ศาสนามีอายุยืนยาวนะ แล้วก็เป็นความเจริญแห่งพระสัทธรรม
ណាទីគឺគេរត់ធំមកនោះ។
แล้วก็ ยังจัดบุคคลนั้นเป็นรัตนะห้า แก้วห้าประการที่หาได้ยากในโลก นะ เพราะเราจะกล่าวธรรมหรือเราจะเชื้อเชิญให้ผู้อื่นกล่าวธรรมของตถาคต นะ เราประพฤติปฏิบัติแล้ว ยัง ชักชวนให้ผู้อื่นประพฤติปฏิบัติด้วย พระองค์ก็เรียกว่าเป็น สัพบุรุษยิ่งกว่าสัพบุรุษคือคนดียิ่งกว่าคนดี เราเป็นรัตนะห้า เราได้อานิสงส์ตามที่พระองค์ได้ตรัส เรา สามารถเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลก1ใน3คือผู้ที่ แสดงธรรมวินัยอันตถาคตประกาศไว้ดีแล้ว นะ ช่วยประกาศคำพระศาสดาเรากำลังเข็นพระธรรม ธรรมจักรของพระองค์ เรากำลังเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศวิบากอันเลิศย่อมเกิดแก่ เขาเหล่านั้น นะ เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศคือใครคือพระพุทธเจ้า พระธรรมที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระองค์ และพระสงฆ์ที่ประพฤติปฏิบัติดีตรงควรชอบ ตามที่พระเจ้าทรงบัญญัติ อาตมาว่ามันก็ไม่มีข้อผิดอะไร นะ แล้วก็ วิบากหรืออานิสงส์อันเลิศก็จะเกิดขึ้นกับเรานะ ซึ่งคิดว่าสังคมน่าจะไม่น่าอายในสิ่งที่เป็นความดีการกระทำความดีไม่ควรอาย แต่เราควรอายในการกระทำความไม่ดี วันนี้สังคมบางทีเราก็เห็นว่าเราไม่อายในการทำชั่วนะ การทำไม่ดีเราไม่อายแต่พอเราจะทำดีกับมีคนขัดขวางมีคนกระแนะกระแหนมีคนด่าทอเสียดสีเรากำลังสำคัญผิดใน ในสิ่งที่ถูกต้องนะว่าสิ่งที่ถูกต้องคืออะไร นะดังนั้นเราก็ต้องมาโยนิโสมนสิกาโลใคร่ครวญให้ดี นะ พระองค์บอกว่าโคโสปะละโตอโยนิโสมนสิกาโลเนี่ยมิจฉาทิฏฐิจะเกิด การที่คนคนหนึ่งโฆษณาชวนเชื่ออย่างนั้นอย่างนี้แล้วเราไม่ทำในใจให้แยบคาย ก็จะเกิดมิจฉาทิฏฐิ แต่ถ้าโคโสปะละโตโยนิโสมนสิกาโลเนี่ยเราทำในใจให้แยบคาย จากการโฆษณาชวนเชื่อของชนละอื่นเนี่ยสัมมาทิฏฐิก็จะเกิด นะ ดังนั้นสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยเราทำไปเถอะ นะ ก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองจะเกิดขึ้นกับเรา เกิดขึ้นกับพระสัทธรรม เกิดขึ้นกับสังคมและมหาชนในประเทศและในโลกด้วย นะและถ้าเราช่วยกันกระทำเนี่ยหลายๆจุด ในประเทศไทย ในทุกๆจังหวัด มาก็เชื่อว่าประเทศไทยจะประกอบด้วยคนดีที่มากขึ้นมีศีลธรรมที่มากขึ้น ความสงบสุขในสังคมก็จะเกิดขึ้นผลสะท้อนก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราและครอบครัว แล้วก็สังคมโดยรวมของชาติ ชาติก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง คนที่มีความรู้ทางโลกนะจบปริญญาตรีโทเอกก็จะไม่ใช้ความรู้นั้นไปในทางที่ผิดๆก็จะใช้ความรู้นั้นในทางที่ถูกต้องเพราะเขาเป็นคนมีศีลธรรมการเบียดเบียนในสังคมจะไม่เกิดขึ้นทั้งทางกายทางวาจา วันนี้สังคมมีแต่การเบียดเบียนกันการทะเลาะวิวาทกันทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปาก การที่เรามีคุณธรรมมันจะลดสิ่งเหล่านี้ เพราะคุณธรรมอย่างหนึ่งของพระโสดาบันคือจะไม่ทะเลาะวิวาทกันทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปาก นะ ดังนั้นถ้าเราช่วยกันฝึกฝนตนเองให้เป็นโสดาบัน ประเทศชาติจะสงบลงเยอะเลย นะแล้วเราก็จะอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขจนกระทั่งกายแตกทำลายแล้วก็จะปรินิพพานหรือเป็นอริยบุคคล